ทำประกันไม่คุ้ม เอาเงินไปลงทุนดีกว่า ตัวแทน ถูกต้องแล้วครับพี่ อันนี้ผมเห็นด้วย 100% ครับ ลงทุนกับประกันชีวิตเนี่ย ไม่ใช่แค่ผลตอบแทนน้อยกว่าการลงทุนแบบอื่นๆนะครับ ยังมีครับเรื่องของสัญญาประกันชีวิตยาวมากครับ แถมกว่าจะครบสัญญา 20 ปีหรือ 30 ปี ไอตอนที่พี่ได้รับเงินคืนเนี่ย ตอนนั้นเงินของพี่มันลดค่าไปแล้วครับ มันโดนค่าเงินเฟ้อกินหมดถูกไหมครับ เช่นสมมติเงิน 1 ล้านบาทตอนนี้เนี่ย ถ้าเทียบกับเมื่อ 20 ปีที่แล้วก็มูลค่าไม่เท่ากันครับ 20 ปีก่อนนะครับ ถ้าเอาเงินไปซื้อทองคำจะได้100กว่าบาทครับ แต่ว่าซื้อณปีพศนี้ได้ 30 กว่าบาทเท่านั้นเอง นั่นแสดงว่าค่าของเงินครับมันมีการลดลง ยังไม่พอครับ ถ้าวันนี้พี่ส่งประกันชีวิตไปครึ่งๆกลางๆของสัญญา แล้วพี่อยากจะยกเลิกสัญญาครับ อยากจะเอาเงินสดคืน พี่ก็ได้เงินไม่ครบนะครับ แถมได้น้อยกว่าเงินที่พี่จ่ายไปเสียอีก ด้วยเหตุนี้ใช่ไหมครับ พี่ถึงบอกว่า เอ้ยทำประกันไม่คุ้ม เอาเงินไปลงทุนดีกว่า ถึงตรงนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าผู้หวังนะครับ จะงงนิดๆมึนหน่อยๆครับ แต่ด้วยความที่ว่าถ้อยคำที่คุณพูดเนี่ยมันสอดคล้องกับสิ่งที่เขาพูดไง เขาก็พยักหน้าหงึกๆโดยไม่รู้ตัว แน่นอนครับ ผู้มุ่งหวังท่านนี้จะไม่เคยเจอตัวแทนที่พูดแบบนี้แน่นอนครับ ผู้หวัง ใช่เลย ตัวแทน แต่ผมสงสัยนิดเดียวครับพี่ที่พี่บอกว่าเอาไปลงทุนดีกว่านี่ผลตอบแทนดีขนาดไหนครับสักกี่เปอร์เซ็นต์ต่อปี ผมจะขอความรู้บ้าง และถ้าเกิดว่าดีจริง ผมขอลงทุนตามพี่ด้วยครับ ผู้หวังก็บอกว่าอ๋อถ้าผมลงทุนเองอะอย่างน้อยก็ต้องมี 15-20% ต่อปีแหละ อันนี้นะผมอธิบายหน่อยครับ กรณีผู้มุ่งหวังพูดว่าได้เยอะกว่านี้ ยิ่งเยอะยิ่งดีครับ ตัวแทนก็บอกว่า แล้วคนในครอบครัวของพี่ครับ ลูกหรือภรรยาของพี่เนี่ยมีทักษะแบบเดียวกับพี่ไหมครับ ผมหมายความว่าถ้าวันนี้ผมมีเงินสดสัก10 ล้านเนาะเอาไปให้ลูกพี่ภรรยาพี่เป็นคนลงทุนเนี่ยจะได้ผลตอบแทน 15% ถึง 20% ต่อปี เหมือนให้พี่ลงทุนไหมครับ ผู้หวังก็บอกว่าเฮ้ยเขาไม่รู้เรื่องการลงทุนหรอกผมนี่แหละรู้เรื่องนี้ดีที่สุด ตัวแทนในฐานะที่พี่เป็นนักลงทุนเนี่ยผมอยากเรียนถามพี่สักนิดครับว่าพี่คิดว่าทรัพย์สินทางการเงินที่มีค่ามากที่สุดของพี่น่าจะเป็นอะไรครับ ผู้หวังก็อาจจะบอกว่าเอ้าก็น่าจะเป็นพอร์ตหุ้นของผมนะนี่ปั้นเองกับมือเลยนะจากหลักแสนจนจะเป็นหลัก10 ล้านแล้ว ตัวแทนพี่เห็นด้วยกับผมไหมครับในแง่เศรษฐศาสตร์ มีการกล่าวว่าทรัพย์สินทางการเงินที่มีค่ามากที่สุดของมนุษย์เนี่ยหาใช่ทรัพย์สินภายนอกไม่ แต่เป็นทรัพย์สินภายในครับที่เรียกว่า earning ability หรือความสามารถในการหารายได้ ยกตัวอย่างครับหมอก็มี earning ability คือความสามารถทางการแพทย์ครับทำให้หมอเนี่ยสามารถหาเงินได้จากการตรวจรักษาคนไข้ นักบินก็มี earning ability ครับ เป็นความสามารถในการขับขี่เครื่องบินใช่ไหมทำให้เขามีรายได้มหาศาล เช่นเดียวกันครับ earning ability ของพี่ก็คือความสามารถในการลงทุนครับ และนี่แหละครับเป็นเหตุผลที่พี่สร้างพอร์ตหุ้นพี่ให้โตขนาดนี้ และเป็นเครื่องมือที่สร้างหลักทรัพย์อื่น ๆ ในชีวิตของพี่ด้วยถูกไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ ก็ล้วนมาจาก earning ability ของพี่ แต่ทว่าครับ earning ability มันมีทั้งข้อดีและข้อด้อยครับ ข้อดีนี่ก็อย่างที่ผมเรียนพี่ไปแล้วล่ะ มันช่วยสร้างอาณาจักรของพี่ มันคือสินทรัพย์ภายในที่สร้างสินทรัพย์ภายนอกทั้งหมดของพี่ครับ มันคือความมั่นคง มันคือความสุขสบายของคนที่พี่รัก พี่เห็นด้วยไหมครับ แต่ข้อด้อยของมันแหละครับ มันเสียอยู่ข้อหนึ่งครับ ตรงที่ว่าไอ้เจ้า earning ability เนี่ยหรือความสามารถเนี่ยมันไม่สามารถที่จะถ่ายทอดให้ใครได้ มันถ่ายโอนให้ใครไม่ได้เลย ความเก่งของพี่ ความรู้เรื่องการลงทุนของพี่ มันส่งต่อให้ใครไม่ได้ครับแหมถ้าสามารถเอา thumb drive นะครับมาเสียบที่สมองพี่ปั๊บดูดเอาความรู้ทั้งหมดทั้งมวล แล้วไปถ่ายโอนให้ลูกพี่ได้นี่คงสุดยอดมากๆเลยใช่ไหมครับ ประเด็นในวันนี้ไม่มีอะไรมากหรอกครับ ผมขอพูดข้อเท็จจริง 2 ข้อครับ 1ครับ เราทุกคนรู้ว่าเราต้องจากโลกนี้ไปในวันหนึ่ง แต่ไม่มีสักคนหนึ่งรู้ว่าต้องจากไปในวันไหนครับ นักลงทุนผู้ชาญฉลาดอาจคาดการณ์การลงทุนได้อย่างแม่นยำครับ แต่ไม่มีนักลงทุนสักคนเดียวที่เก่งพอที่จะรู้อนาคต 2. Earning ability ความรู้ความสามารถของพี่ ถึงแม้จะถ่ายโอนให้ลูกไม่ได้ แต่สามารถการันตีเป็นเงินสดไว้ได้ครับ หมายความว่าอย่างนี้ครับ วันนี้พี่เลือกได้ครับว่าความสามารถที่พี่มีเนี่ยจะมีค่าเป็นศูนย์เมื่อพี่จากไป หรือว่าความสามารถที่พี่มีเนี่ยจะกลายเป็นมรดกเป็นเงินสดก้อนโตให้กับคนที่พี่รักและห่วงใยหลักการไม่ยากครับ เป็นอะไรที่มหาเศรษฐีนักธุรกิจนักลงทุนในต่างประเทศทำกันทั้งหมดครับ เช่นถ้าอยากการันตีค่าความสามารถที่เท่าไหร่ ก็แบ่งกำไรบางส่วนของการลงทุนครับ อย่างพี่บอกว่าพี่ได้ 15% 20%ไม่ต้องเยอะครับ เอามา 3%ครับ จากการลงทุนของพี่นั่นแหละ มาออมกับบริษัทประกันชีวิต พี่อาจจะได้กำไรน้อยลงหน่อยนะ แต่ผมเรียนพี่เลยครับว่าการลงทุนของพี่จะปลอดภัยทุกมิติครับ ตัวอย่างสมมุติถ้าอยากจะประกันค่าตัวค่าความสามารถที่วงเงิน100 ล้าน ก็ออมปีละ 3% ของ100 ล้านก็คือ 3 ล้านต่อปี ถ้าอยากการันตีความสามารถที่ 10 ล้านก็ออม 300,000 ต่อปีครับ เปรียบเสมือนเอาเศษเหรียญบาท 3 เหรียญเนี่ยมันแลกกับแบงค์ร้อย และถึงแม้ครับว่าเราจะฝากไปแค่ปีเดียวนะสมมติผมก็แล้วกัน ผมฝากไป 300,000 ต่อปี ปรากฏว่าไม่กี่เดือนต่อมาผมเสียชีวิต บริษัทประกันชีวิตจ่ายให้ครอบครัวผม 10 ล้านครับ นั่นแปลว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นมากับนักลงทุนผู้นั้น ค่าความสามารถที่เขาการันตีไว้ ก็จะถูกส่งมอบเป็นเงินสดก้อนโตให้กับทายาททันทีครับ และที่สำคัญครับ ถ้าไม่เกิดอะไรขึ้นมา ไอ้ 3%เนี่ยที่พี่แบ่งมาเพื่อคุ้มครองการลงทุนจะคืนให้กับพี่ไปครับเป็นเงินสดก้อนโตอีกก้อนหนึ่งที่พี่ใช้ตอนที่พี่เกษียณอายุ นั่นแปลว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมาพี่ชนะทั้งสองทาง หากเกิดอะไรขึ้นมาก่อน ลูกเมียได้เงินก้อนโต ถ้าไม่เกิดอะไรขึ้นมาพี่กำไรชีวิต พี่เอาเงินที่ส่งมาทั้งหมดเนี่ยนะครับเอากลับคืนไปใช้ยามเกษียณ ที่สำคัญครับไม่มีเครื่องมือชนิดใดในโลกที่ทำแบบนี้ได้ ไม่มีการลงทุนไหนในโลกหรอกครับที่ทำแบบนี้ได้ เอามา 3% ออมแค่ปีเดียวจ่ายร้อยไม่มีครับ ประกันชีวิตไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อผลตอบแทนทางด้านการลงทุนครับ แต่ถูกออกแบบมาเพื่อปกป้องครับ ปกป้องตัวพี่และการลงทุนทุกๆมิติของพี่ นี่เป็นเหตุผลครับที่มหาเศรษฐีถึงแม้จะรวยล้นฟ้ายังไง ก็ยังต้องใช้เครื่องมือประกันชีวิตครับ ประกันค่าความสามารถ แทนที่จะปล่อยให้กลายเป็นศูนย์เขาถึงบอกครับว่า วันนี้ถ้าอยากจะดูว่าคนคนนั้นเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตแค่ไหนนะครับ ก็ให้ไปดูกรมธรรม์ประกันชีวิตที่เขาถือครับ วันนี้พี่จะเริ่มสร้างหลักทรัพย์การันตีค่าความสามารถให้คนที่พี่รักที่สุดเท่าไหร่ดีครับ วงเงิน 50 ล้าน หรือ100 ล้านดีครับ
คุณเคยเจอข้อโต้แย้งแบบนี้ในงานขายประกันไหม ไม่มีเงิน รายจ่ายเยอะซื้อประกันไม่ไหว มีกรมธรรม์เยอะอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องซื้อเพิ่ม และอีกสารพันข้อโต้แย้งที่คุณต้องเผชิญในงานขาย ปัญหาคุณกำลังจะหมดไป ผมได้ถ่ายทอดเคล็ดลับการสลายข้อโต้แย้งนี้ให้กับตัวแทนนับไม่ถ้วน เทคนิคสลายข้อโต้แย้งสไตล์พี่เจฟ Audio Book ชุดนี้ทำให้รถคุณเป็นมหาวิทยาลัยเคลื่อนที่ Mobile University ในหนังสือเสียงเล่มนี้คุณจะเรียนรู้พื้นฐานดังนี้ Mindset ในการจัดการข้อโต้แย้ง การวิเคราะห์ข้อโต้แย้งว่าเป็นข้อเท็จจริง หรือข้อบ่ายเบี่ยง การโน้มน้าวใจให้ผู้มุ่งหวังคล้อยตามคุณ กระบวนการตอบโต้ข้อโต้แย้ง step by step โบนัส บทปิดการขาย 5 บทพิเศษ เมื่อสั่งซื้อ Audio Book จะได้รับเชิญเข้าไลน์กลุ่ม เพื่อสอบถามปัญหาข้อโต้แย้งที่คุณเผชิญ พี่เจฟจะมาคอยตอบคำถามให้คุณและเพื่อนๆในกลุ่ม สนใจสั่งซื้อติดต่อ Line Official @iamjeff หรือส่งข้อความมาที่เพจ Facebook พี่ชื่อเจฟ